โอ้โหโอ้โหออกมาแล้ว
จับมันอยู่
ปลาคอใหญ่ เอาอยู่เด้อไตเติ้ลอยู่ป่ะครับ
โอ้
โอ้ สุดยอดเลย
จัง
ครับวันนี้เราจะมาศึกษาที่ดอนนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสถานีอยู่ไสก็ไอ้
หน้าลำทวม
อยู่หน้าบ้านนนทวม สถานีเป็นหลอกไม้นะครับ
หลอกที่ใช่
บวกกับน้ำมาลาเนี่ยครับบ่แน่ใจว่าจะมีป้าบ่เดี๋ยวเราไปลุ้นกันกับมีสาคุณนะครับเด้ออ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ครับไอ้ นับเบิ่งเด้อครับ
ขอบคุณครับ
ไป
ตามเที่ยวซ้ำเก้า
ไปครับไปลุ้นกันเลยครับ ก่อนน่าจะสูบน้ำมันต้องเช็คเครื่องนะครับเช็คหม้อน้ำ เช็คจระบีนะครับอัดมันเรียบร้อยนะครับเรื่องของพญานาคนะครับ
ไปแล้ว
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ จากสิบก เริ่มบกแล้วครับเดี๋ยวจะลงไปจับปลาด้านล่างเนาะ ครับ ส่วนนี้มันมีเอียนนะครับเอียนเก่านะครับ แล้วแพงนะครับ ในน้องๆครับลูกหลานจากบ้านนาล่างนะครับมาซอยจับนะครับวันนี้ครับวันอาทิตย์ แล้วก็น้องไอเติ้ลแล้วก็นี่ไอเติ้ลครับกับนิตัน
ครับ ผมโรงเรียนแดงครับ
ชื่ออะไรครับ
ไตเติ้ลครับ
อ่านิวตัน
สวัสดีครับ ผมอยู่โรงเรียนบ้านอา Alang ครับชื่อนิวตันครับ
สวัสดีครับผม โรงเรียนบาลางชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะอยู่โรงเรียนมหาพุทธารามค่ะชื่ออารันค่ะ
ชื่อโนดครับอยู่ในเคียวนำ
โรงเรียนเขียวนำครับ
สวัสดีค่ะชื่อเบลค่ะอยู่โรงเรียนกำแพงค่ะ
ครับอ่ะนี่ลูกหลานจากบ้านอา Alang ทั้งหมดนะครับมื้อนี้ วันอาทิตย์เนาะวันหยุดนะครับมาหารายได้เสริมนะครับมื้อนี้เบ้ายงจะพาลูกหลานเฮานี่มาจับป้ายเบิ่งนะครับไปพร้อมเราลุยกันเลยครับไปเลย สูตรเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้เติ้ลแต่เราบอกโหเอาไปคอยยังขึ้นมาเลยมานี่เว้ยเอาใส่เข่งเร็ว ไอ้เติ้ลประเดิมกันแล้วครับ
คืออย่างคือไม่
อ่าเป็นงานเป็นงาน อ่ะปลาดุกจับเลยใส่สวิงกันละละ
เออนี่ปลาดุกโอ้เสีย
มาครับเดี๋ยวไปเบิ่งมุมอีกก่อนปลาลานมังพักตกปะ สานี่กับบัวโรมครับเป็นดินแข็งๆนะครับ โยนขึ้นหนึ่งสูงที
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ยชนะเลย
ครับอันนี้น้องเบลนะครับน้องลั่นนะครับอาลั่น
อารันสาวเบลค่ะชื่อเฟซ
เพชรยังอีกเนาะเพชรอะไรครับ
สาวเบลค่ะ
เอิร์ธเอาสวิงมาเนี่ย นี่
โอ้ตัวงามอยู่ครับปลาดุกครับเป็นบ่พี่น้อง
เดี๋ยวบ้านนอกพี่น้อง
อ้าวมาแล้ว นี่ พร้อมครับตัวงามๆเลยครับปลาดุกหน้าเฮาครับ นี่ดิอู้ป้าอยู่นี่นี่ดิป้าอยู่นี่ อยู่ใส่เนี่ยนะดึงลงมา เดี๋ยวจะพอของดีตัวนี้ครับ นี่ ขวดเหล้าวะขวดเบียร์ อันนี้ครับ มีอะไรในนี้ ปลาเข็ง ตัวใหญ่ๆครับ
มันดูด เราเปิดหามดูด
บักหอยเก็บบักหอยน้ำ
ระวังปลา
อันนั้นป้ายังละป้ายัง โอ้ตัวงามครับ ใช้เข่งหมดเลย
จับไปอยู่
เป็นไงวะ
เดี๋ยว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 
อาดปลาคอใหญ่อยู่แล้วครับตัวหนึ่งครับเอาให้อยู่ นี่ครับตัวงามๆเลยครับ
นี่ปลาดุก ปลาดุกเอาสวิงมา
สวิงมาสวิงมาสวิงมาครับโอ้ปลาดุกตัวงามอยู่ครับนี่
นี่
เอาเอาเครือกับยังไง โอ้เครือมาใส่เอาเกลือ
เอาไปเลยบนข้างหลังแล้ว อยู่ว่าล่ะ ได้ไหม เอาอยู่แล้วล่ะเด้อ
จับหัวมัน
เอาเข่งไหมเข่งมาใส่นี่เข่งมาใส่ไก่ เออ หันแล้วใส่ไปเลยตัวงามอยู่ครับ ปลาคออยู่แล้วครับปูน อ้าว นี่บอยเฉลี่ยเก็บน้ำละหอยเฉลี่ยสีเก็บน้ำเก็บใส่เข่งเลยนี่ปลาเข่งเห็นปะ นี่สิ อ่า โอ้สาวเบลเดี๋ยวของไงแล้วครับปลาคอไง
ของใหญ่
โอ้น
เดี๋ยวของใหญ่
<laughs> เดี๋ยวตามมาใส่เลย ตามมาใส่ได้ละ ถ้ามันจะให้ใส่สวิงก่อนนะครับเพราะว่าอันตราย
โอ้ย อย่าพาว
ซอยกันเอาขึ้นกันครับผักบุ้ง
ไอ้นี่ก็ดุ
โอ้โหโอ้โหออกมาแล้ว
จับมันอยู่
ปลาคอใหญ่ เอาอยู่เด้อใต้เต้นอยู่ป่ะครับ
โอ้โห
โอ้ สุดยอดเลย
จัง
อ่าเก่งเก่งเก่ง เห็นป่ะน่ะต้มกี่ต้มน่ะ ฮึบ <laughs> เอาฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ก่อน
พูนออกหลอดดาได้บุญน่ะ
โอ้ยสุดยอด ได้อีกแล้ว
โอ้สาวบิวมีแต่บักหลุดงามๆเลยครับ อ่าตัวอยู่ปอใดล่ะล่ะตอนนี้มอใด
มสี่ค่ะ
มสี่
ค่ะ
อ่าน้องนี่ล่ะรุ่นเดียวกันบ่
มสาม
มสามอันล่ะ
อยู่มสามค่ะ
ครับน้องลูกหลานนะครับมสามมสี่นะครับเยาวชนของบ้าน Alang ครับ วันนี้ก็ใส่เวลาว่างเกิดประโยชน์ครับมาจับปลาซอยบะยง นี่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 ปลาบ่นี่ เฮ้ย นี่นี่นี่ตัวมัน นั่นตัวหนึ่งล่ะเห็นบ่นั่นเห็นบ่นี่สองตัวเห็นบ่ เออนั่นเห็นหางมันนั่นสั้นละ เออนั่นละ ด้านหลังปลาสลิดปลาอย่างบ่น่ะ
หอมกว้างหอมกว้าง
อ่ะ อันจับตัวนั้นให้บาเบิ้งเร็วๆตัวบักไงเลยครับ เอาอยู่เอาอยู่ เนี่ย
อันเดียว
เอ้ตัวใหญ่ๆนะครับ ไปเลย เป็นแม่กองกันไปทั้งเทื่องครับ เอาให้อยู่เด้อ ข้างหลังกูหลอดดาบกันแล้วพูดข้างหลังพูด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ ปุ๊บออกมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบ แน่นอนแน่สาวเบลจัดไป เวลาแล้วครับ ปูนตัวใหญ่มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วไอ้เติ้ลไอ้นิวตันมา
โอ้
ยอดเลยใส่ไป <coughs> โอ้โหเอาให้ได้เด้อเอาให้เด้อ ได้บ่ละอ่ะใส่เก่งเลยโอ้เก่งเก่งเก่ง
ขึ้นมาส
ครับสานีปลาดุกบ่ใครมีปานใดครับ
จับหัว
เอาอยู่บ่ครับ
จับหัวมันก่อน เออ
บ่ค่อยหลายเว้ย ปลาเข็ง
ปลาเข็งครับ หอยเชอรี่ก็มีครับอันหอยเชอรี่จับใจเลยนะนั่นแหละมันขายได้หมดครับ เป็นตัวบางไงเลยโอ้ปลาข้อปลาข้อ เอาขึ้นมาได้ละคือไม่ตั้งดันบนพุ่น เออเดี๋ยวมันจะเต้นออก ไปแล้ว
นี่นี่มาเขาจะจับ
ไอ้เติ้ลถ้าใครดักป่า
นี่ครับ
ตัวสวยๆตัวสวย
อุ้ยเติ้ลดุก
เอามา
มาดุก
เอาใส่เลยใส่เลย
ยายายา
เอาละเอาขึ้นมาดันบนละเอาเข่งไม้ลงมาเลยเข่งไม้มาใส่
จับได้ยังไงจะปลานี่อยู่เนี่ย
มีปลาซิวหลาย
โอ้ยปลาคอครับในแต่ตื่นครับเอาอยู่เด้อลูกเอาอยู่เด้อ
ปลาซิว
ฮึบ <laughs> โอ้ผ่านผ่านผ่านเอ้า
เฮ้ย
สวยงามครับอ่า อ๋อมีหนองไส้เก่งเนี่ยนะอันตัวนี้ อันนี้มา จับเลย เอาให้อยู่จะอยู่ปะ ใส่เข่งเลยล่ะ เดี๋ยวจะปั้นครับปั้นจะเช้า ฮะ ยิงเอานะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะรอจับนะคะ
หอยเชอรี่ ของแม่ ปลาดุกสองตัวครับสวิงสวิงสวิงวางเออสวิงวางสวิงลงเออ เออนั่นแหละอีกตัวนึงอีกตัวนึงเอาใส่ด่างมัน เออนั่นแหละ โอเคสวยงามเอามาใส่เข่งเลยละ
ผมควัก
อ่าได้ละ เออนั่นแหละ
ดว กโอ้ย
โอ้ปลาคออ่ะเอาอยู่เอาอยู่
อืมอืมเอาใส่ลูก นี่นี่ข้างล่างข้างล่างนี่ปลาดุกปลาดุกนี่
อันจะถือ
นี่นี่ในมือเลย
อันจะถือ
เอาสวิงเตือนละเอ้ย
ปลาดุกตอดแท้ๆเลือดปวดนะ
เร็ว มันมันกระโดด อุ้ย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 
เอาสาวอันครับสาวอัน เก่งมากครับ เด็กหน่อยบันอาล่างนี่สุดยอดเลยครับ หากินกับเก่งเลี้ยนกับเก่งครับ
อืมมันอยู่ตรงไหน
แมนล่ะแมน
วางให้เขาเองอยู่นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ช่อนครับ
จับถือ
ให้มือโปร มือโปรเนี่ยมันบ้วง
เฮ้ยไปไปเดี๋ยวนี้ตัน
อันนี้ปลาปลาใหญ่
ไปดูมาอีกแล้ว
ปลาซิวของเขา
ปลาเข็งยุงสิ ตัวงามครับ
แมนฝ่าโพดฝ่าโพเขาให้ไหนกิน
ไปหับอยู่เฮือนพุ่น เขาก็บ่ได้กิน นี่นี่ปลาเข็งปลาเข็ง
อาจจะมาจะมาละ
ลุกล้วนๆนะ
เออ
โยนหนามมาเลย
นี่ครับปลามาออกกันหลายครับ
นู่นนู่นนั่นนั่นนั่นมันมันดิ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่นั่นมิสเตอร์ไตเติ้ล
เอาอยู่เลย นี่ครับ พูด
ต่อหน้านั่นน่ะ
เอาให้ได้เอาให้ได้
เห็นไหม
ครับ
นั่น มันเต้นอยู่น่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
ถ้าต้องคอยเปิดเปิดเอาครับอยูหนึ่งสี่ครับอยู่หนึ่งสี่
จำได้ค่ะมิสซาเวล
เอาเบลกับเบียดปลาข้อใหญ่ครับ
มิสซาเวล
มิส
อ่าอยู่ครับ
นี่หู
รุดกันเนาะ
เอออ้าว
มีไตเติ้ลนั่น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 
ทำไมจับปลาคอแล้วต้องอ้าปาก
เออนั่นแหละ
โอ้บางไงแล้วครับคุณ
อุ้ยยังถือเขา
ไข่ไม่
ปลาเต็มเลยครับตรงนี้ครับ อ๋อตัวใหญ่ๆครับ นี่ หลายตัวอยู่หุ่นที่ข้างไกลเลยลึกๆโอ้
นั่นสิ ระวังข้างหลัง
หุ่นประคอประคอ สาวเบลไม่พลาดครับงานนี้
อีก
กำฮัดกำฮัด
ปลาดุกปลาดุก โอ้
ระวังปลาดุกด้วยละ
ตั้งหน้าจ้าบุกดีนี่ ปลาดุก
ปลาเข็งก็อยู่เรือหลายอยู่ครับ
เพลงนี้มี
จับไปเลย
ยีตัน ยีตันมารับหน่อย ยีตันมารับหน่อย ยีตัน
โอ้ยโยนจะวิ่งเลยเว้ย แน่นอน อ๋อปลาคอคือกันครับ ช็อตติดเลยบางนี้ป้าหลายครับ อืม อะไรลูกมีป้าบ่ต้องไงน่ะ
นี่มีปลาเข็ง
เดี๋ยวมันก็ดิ้น
สองหกหนึ่งสองหกสาม
ไปเอาไปใส่ก่อนละใส่เก็บก่อนดีกว่า ตัวใหญ่อยู่ครับตัวงาม
อีกตัวหนึ่งก็วู
ได้ปะ
ไม่ได้เลย มันเจาะลึกไปด้วย
ตัวงามอยู่ครับ เอ๊ งามๆเลยครับ คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ ไปไหนมานี่ความรู้สึกจับปลามวนบ่
ม่วนครับ
<laughs> เป็นไง ไอ้ไปไอ้อันใดจังแห
แต่แพ้นึง
<laughs> นี่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับที่ห้องเรียนบ่มีสอนนะครับ
แตกเลย
ทำมานี่กับวันอาทิตย์เนาะนี่ลูกหลานจากโรงเรียนพุทธรามโรงเรียนเกี้ยวน้ำแล้วก็โรงเรียนกำแพงบ้าน Alang ครับ ลูกหลานบ้านเฮาทั้งนั้นเลยนะครับ มื้อนี้เจ้าเจ้าก็มีอย่างกัน
เอาไปโรงเรียนมื้ออื่น
อ่าดีดีดีเป็นความคิดที่ดีนะครับเนาะเอางั้นไปเติมเกมเลยนะเติมเล่นเกมเลย <laughs> อ่าไอ้นี่นะครับเงินเข้านะครับวันนี้มายกอาทิตย์นะครับ น้องๆนี่ ครับเริ่มที่น้องเบลครับคนแรกครับจากโรงเรียนอะไรครับ
กำแพงค่ะ
โรงเรียนกำแพงนะครับ
เอฟ บี สาวเบลนะคะ
อ่าสามร้อยครับจะเรียนด้วยล่ะเด้อหนึ่งสองสามน้องอันนะครับ สามร้อย หนึ่งสองสามผู้บ่าวนี่ชื่อยังนอนเนี่ยน้องนุชครับสามร้อยครับหนึ่งสองสามไปเรียนละตั้งใจเรียนเด็กๆคนละร้อยครับ อ่าตั้งใจเรียนละตั้งใจเรียน
ครับ
เต้น
ครับ
ครับใจเย็นสุดท้ายอย่าลืมติดตามมาลาซ้อนเลยนะครับสามสี่ Alangsaon ครับนี่คือปลานะครับซานี่ครับที่สูบเนาะ แต่หลายเติบครับ งามๆอ้วนๆเลยครับ อ่ะพี่น้องครับที่เหลือเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ ไปพี่นาครับป่าไม้ ไปพอกันดีซ่านี่อีกที่หนึ่งนะครับ จ่ายค่าแรงนะครับมื้อนี้สาเฮากับบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าก็ให้คือเก่านะครับ <laughs> อ่ะครับบ่ใหญ่ครับสามร้อยนะครับ แม่ครับ ครับ ครับมาถึงช่วงท้ายนะครับ มาสรุปสาของอาทิตย์ดอนนะครับสาปัญหานะครับมื้อนี้เฮา สูบปลารวมทั้งหมดได้สามสิบเก้ากิโลนะครับ ก็มีปลาเข็งนะครับสิบเอ็ดกิโลนะครับ คูณได้ห้าสิบปลาเข็งมื้อนี้ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับได้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับปลาดุกสามกิโลครับคูณได้เจ็ดสิบ สองร้อยสิบบาท ปลาช่อนเล็กสิบสองกิโลนะครับคูณหกสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ปลาช่อนใหญ่ได้แปดกิโลคูณได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ปลาช่อนกลางห้ากิโลนะครับคูณได้หนึ่งร้อยยี่สิบครับเป็นหกร้อยบาทนะครับ รวมเป็นเงิน สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับหักค่าบ่อ หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ สองพันยี่สิบ หักค่าแรงแล้วค่าน้ำมันนะครับมื้อนี้ค่าแรงเฮาหลายเป็นพิเศษนะครับ ค่าแรงทั้งหมด พันเก้านะครับบวกค่าน้ำมันอีกหน่อยหนึงเป็น สองพัน พอดีนะครับ เหลือกำไรยี่สิบบาทครับมื้อนี้ <laughs> บ่เป็นหยังครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆนะครับคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปคืนกำไรให้สังคมนะครับเนาะให้ลูกหลานเฮานะครับในช่วงวันหยุด สัปดาห์นะครับที่ได้มีรายได้นะครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับดีกว่าเฮาไปเล่นอย่างอื่นนะครับทำใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์นะครับ สิได้มีเงินไปโรงเรียนนำนะครับเนาะ สำหรับคลิปหน้านี่เราจะพอกันอยู่ที่สระ บ้านแขนะครับ ราคาค่อนข้างสูงอยู่คือกันนะครับจังใดก็อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเคครับบ่ขาดทุนบ่เจ็บโตก็ดีแล้วครับได้ยี่สิบบาทนะครับโอ้